โชว์รูม 19 ศูนย์บริการครับ โทรไปได้ที่ 026626555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ขอขอบพระคุณครับ
ลุยกันต่อครับครึ่งทางยกที่3ยกนี้ครับอยู่ใกล้ๆล็อกแขนกดแขนแล้วก็เด้งตีกันแบบนี้ครับมายอดธงนี่ใหญ่ยาวเห็นชัดเจนครับแต่ว่าดูเพชรวันชัย ล็อกไม่เสียเปรียบครับมาคู่ขี้สูสีดีเหลือเกินครับมาถึงตรงนี้ครึ่งนาทีผ่านไปแล้ว
ยกนี้ยก3นะครับ ไฟที่แล้วนี่โอ้โหดูเดือดเร้าใจเลยครับ5ยกเสมอกันพยายามจะชวนทะเลาะกับเพชรโอ้โห
ฟันมาดีโอ้ย
อ้าวฟันมาฟันคืนนะแม่
โอ้ยหวาดเสียว
ไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วครับคู่เอกแล้วก็อัดฉีดเยอะทั้งคู่
โอ้โห
โอ้โห นี่ครับมาฝ่ายแดงท่านสจ.โต้งปลาจีนครับมายี่ห้อนี้ ไม่ต้องห่วงฝ่ายน้ำเงินก็นี่ครับวสังประภัยครับลูกศิษย์ในหัวมิตรนคร ดูมาอาชีพเพียบเหมือนกันมาวงในดูกดแขนไล่แขนสู้กันอยู่โอ้ดูมาเพชรวันชัยดื้อแล้วก็เสียบเข้าไป
โอ้โห
มาแต่ยอดธงนี่ครับในก็มีเหมือนกันครับยอดธง
เอาละครับรุ่นพี่ครับตัวเล็กแต่ไม่กลัวใหญ่ครับเดินเข้าไปขวางแล้วเด้งตีมีศอกยอดธงปักหลักสู้ครับงัดศอกสวนขึ้นไปนี่แหละครับยืนใกล้ๆทีต่อทีใครดีใครอยู่ครับแบบนี้ยอดอกไปทีหนึ่ง
ได้ทีบกระเด็นเลยครับเพชรวันชัยมีหมัดฮุกด้วยยอดธงตั้งป้อมโอ้โห
โอ้ย
มาแทงเจ็บเลยเอ้าหมัดอีกทีหนึ่ง
เอา
ดูว่าออกอาวุธแบบนี้ไม่อยากจะครบยกแล้วครับ
เอาโอ้โห ยังไง
โอ้โหออกอาวุธกันหนักแรงมากเลยนะครับแล้วก็โดนด้วยมาแต่ประเภทมวยเอกด้วยกันครับโดนแล้วมาเก็บอาการเฉยนิ่งครับโอ้แล้วก็โต้กันแบบนี้โอ้โห
โอ้โห
ดูครับมาถีบมาถีบคืนเลยครับโอ้ยซ้าย
สปริงถีบเท้าหน้าได้แรงแล้วก็มีน้ำหนักครับเพชรวันชัยลุยต่อครับขยับเข้าไปหมัดขวาที่มาครับเปิดทางแข้งขวาแรกมาโอ้ยแม่จังหวะว่าแค่นี้หมัดของยอดธงหวาดเสียวครับบอส
ใครอยู่ใครไปครับใครอยู่ใครไปครับแดงนี่มีฉายาด้วยนะครับเพื่อนๆชอบเรียกสจ.เบิ้มครับ อ้าวซ้ายแม่หลุดเพชรวันชัยเกี่ยวได้คือซ้ายไปครับ
โอ้โหเอาสิเอาสิเอาสิ
ไม่มีใครยอมใคร อยู่ที่การยืนระยะแล้วครับใครจะผ่อนหนักผ่อนเบาใครจะมีหลายก๊อก
เอา
โอ้โหดูครับดูมาดูโอ้โห
ซ้าย
มานี่แหละครับทำไมครับโปรโมเตอร์โบ๊ทถึงให้ rematch มาเจอกันอีกเพราะมันเดือดแบบนี้คุณติ๊บ
นี่แหละครับศึกเพชรยินดีครับไม่ใช่คู่เอกคู่เดียวครับทุกคู่ครับพลาดไม่ได้นี่เป็นคู่เอกเอาลุยต่อครับเพชรวันชัย10 วินาทียกที่3ใครดี
โอ้โห ผัดกันรุกผัดกันรับครับเตะมาเตะคืนอ้าวซ้ายซ้ายจากฉะเชิงเทรา
โอ้โห เต็มแข้ง
ชุมพรไล่ครับไม่ใช่เอกชุมพรนะนี่เพชรวันชัย
ติดบัง โอ้โห
โอ้ยหมดยกสาม
ซาวน่าเจเจปอไก่ชนพร้อมด้วยร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นนะครับแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเป็น FC แฟนรายการมวยทางช่อง True for You ครับจะได้รับส่วนลดมิกเซอร์ไปถึง 50% เลยครับที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดขอนแก่นนะครับต้องขอบพระคุณคุณจิ้นเจเจครับ
ตามกันต่อยกที่ 4 ยกสำคัญครับมา3ยกผ่านไปนี่ดูไม่ออกครับ ทำได้ดีคนละอย่างเอามายกนี้ยกที่ 4 ใกล้ๆหนักๆแรงๆของทำลายล้างครับโดนเป็นหล่นโดนเป็นหล่นแน่
โอ้ถูกที่ถูกเวลานะครับ นี่แหละครับในการทำงานของทีมงานเพชรยินดีครับมันต้องแบบนี้ครับ ยกนี้ยก 4ทีไว้ก่อนครับเพชรวันชัยตั้งหลักอ้าวแข้งขวาไปครับจากชุมพรซ้ายจากฉะเชิงเทรา
ถีบ โอ้ซ้าย
คืนได้ไม่ได้ครับคู่นี้นี่ยกนี้สำคัญมากนะครับเหี่ยวนิดเดียวนี่โอกาสเข้าที่2สูงเลยครับ
โอ้โหดูครับมารู้ทางกันแล้วครับไฟที่แล้วก็เบียดปะทะกันป่าสุดมันมาตอนนี้ นี่ครับมาซ้ายเดี๋ยวดูครับ เอาถีบยันไปก่อนครับ โอ้ยอดธงครับมาเบิ้ลไปสองแข้งโอ้เพชรวันชัยครับมาเอาคืนเหมือนกันมาแต่ว่าหลุดแล้วโดนเอาคืนเลยครับ
มาพอมาเล่นจังหวะแบบนี้ครับทีต่อทีครับมาใกล้เคียงกันก็จริงครับแต่ว่าด้วยความยาวของยอดธงครับจังหวะสุดท้ายนี่มักจะดูเห็นแต่ว่ากรรมการเห็นหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับเอาขยับต่อใกล้ๆแข้งขวาเป็นว่าใจติดบัง
คู่นี้หนักแรงทั้งคู่นะครับ ถีบไปก่อนครับเพชรวันชัยยอดธงก็ไม่ถอยมีหมัด
โอ้มีหมัด
ช่วงแขนช่วงขาก็ยาวนะครับเอามา
เอางัดคืนไปดิงัดคืนไปดิ
ต่อยมาก็ต่อยคืนนะครับ
นี่ครับหา ติดเข้าไปครับเพชรวันชัย
โอ้
หาช่องเข้าไปอยู่ครับหาจะวงในชวนทะเลาะหน่อยแต่ว่ายอดธงครับมาไฟนี้แกนิ่งดีเหลือเกินดูครับมาตั้งไว้รอซ้ายรอมาซ้ายเดี๋ยวดูซ้ายฉายโชว์เมื่อไหร่โอ้โหแต่ว่าเพชรวันชัยครับมาไม่สนติดเข้าไปติดเข้าไปโอ้โหมาเป็นชุดเลยครับลูกนี้
จังหวะที่เพชรวันชัยเดินเบียดเข้าไปครับจะประชิดตัวเนี่ยครับต่อยมาแบบนี้ทางด้านยอดธงนี่เลือกใช้อาวุธยาวๆครับเอาสู้กันอีกครั้งหนึ่งครับออสอีก40 วินาที
เห็นชัดแล้วนะครับว่าซ้ายยอดธงนี่เตะได้ดีครับแต่ว่าเพชรวันชัยมีหมัดอ้าว
เอาดิเอาดิ
เตะซ้ายเพลินๆนี่กาตกอาจจะโดนหมัดแข้งขวาไป อ้าวถีบไว้ เพชรวันชัยก็ขยับหาช่องครับเจาะได้ไม่ได้แม่แต่ว่าช่วงขาก็ยาวจังหวะดึงนี่ต้องดึงให้พ้นนะครับ
ครับทำไมพ้นนี่ยุ่งครับรางวัลพิเศษอาจจะออกได้ครับ ดูแล้วเพชรวันชัยแกกะใช้ลูกหนักแรงเลยครับตอนนี้นี่ครับหาช่องเจาะเข้าไปอยู่ครับโอ้โห มาไฟแดงสจเบิ้มสจเบิ้มโอ้วันนี้ มาปลายยก4ครับนำไปพอสมควรโอ้
โอ้โห
กุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่อุปกรณ์มวยไฟเตอร์พร้อมโดยผู้ใหญ่ใจดีของเราครับคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์โตโยต้าเคมอเตอร์ครับ 02 662 6555 จากโตโยต้าเคมอเตอร์เอามาอีก2 นาทีกว่าๆคุณติ๊บ
มาลุ้นกันครับเพชรวันชัยยังไม่หยุดยังไม่ยอมขออีกสักทีอีกสักหมัดจะจะเหม่งเหม่งครับเพื่อจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ออสได้ไม่ได้มาลุ้นช่วยกัน
ต้องเน้นกำปั้นกับศอกนะครับเพชรวันชัยเพราะว่าไปยืนชิงจังหวะนี่ยอดธงแกช่วงแกยาวอะครับจังหวะดึงจังหวะบังที่บังไม่พ้นเหมือนกัน พยายามจะตัดเอ้ยโอ้โหฮุกซ้ายครับแม่เฉียวหน้าไปนิดเดียวเองครับต้องต่อยให้โดนครับโดนไม่โดนครับหมัดของเพชรวันชัย
แต่ว่าแฟนๆบอก ดู ลองเบียดติดเร็วอีกโอ้โหนี่มาต่อยน่ากลัวเหมือนกันนะครับเพชรวันชัย ถือว่า พอมีหวังแล้วครับมาดูครับ แต่ว่าฝ่ายแดงเจ้ายอดธงดูมาแกเดี๋ยวออกซ้ายเดี๋ยวออกขวาครับมาดูเหมือนสถานการณ์ได้เปรียบปุ๊บทีนี้ <laughs> มาโชว์ฉายเลยครับตอนนี้ฝ่ายแดง
พลิ้วไปเลยครับเนี่ยครับมา ด้วยสถานการณ์ด้วยเกมตอนนี้ครับมันบังคับให้เพชรวันชัยครับ ต้องเร่งต้องไล่ต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ให้ได้อีก1 นาทีครึ่งครับถ้ายังไม่ยอมแบบนี้ก็ยังพอมีโอกาสครับบอส
แล้วก็ยอดธงแกก็เนี่ยครับออกซ้ายออกขวาครับไม่เป็นเป้านิ่งซะด้วยครับ ทำให้กำปั้นของเพชรวันชัยคือต่อยก็ยังต่อยแรงอยู่ครับแต่ว่ามันต่อยไม่โดนเนี่ยครับเฉียวไปเฉียวมาครับแล้วก็แจ้งกับแฟนมวยนะครับเดี๋ยวจบคู่นี้ยังเหลืออีกหนึ่งคู่นะครับถ่ายทอดทาง True for You โอ้โหนี่มีอีกหนึ่งคู่นะครับถ่ายทอดทาง True for You ของเราครับขุนหารไกรสิริภพบ็อกซิ่งนะครับเจอกับก้าวหน้าโรงเรียนกีฬาโคราชกับคู่ต่อไปนะครับ104กับ105ปอนด์ครับวันนี้เต็มอิ่มเลยนะครับต้องขอบคุณทางช่อง True for You ด้วยนะครับถ่ายทอด5คู่ถ่ายจนจบนะครับคู่ต่อไป
นี่ครับวันนี้ ส่งท่านผู้ชมเข้านอนเต็มอิ่มเลยครับกับมวยไทยสุดมัน5ยกของศึกเพชรยินดีของเราครับนี่ครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งนาทีแล้วครับโอ้แต่ว่าวันนี้ นี่ ฝ่ายน้ำเงินครับโอ้ปวดหัวเลยครับเพชรวันชัยวอสังประภัย วันนี้ไล่ไม่จนกระดานครับเจ้ายอดธงแกมีทั้งลุกมีทั้งรับแล้วพอได้เปรียบแล้วดูสิครับนี่ครับขยับขยับขยับ เบิ้ลสองแข้งแต่ว่าก็เนี่ยครับมัน เหมือนจะได้ลุ้นแต่มันก็ไม่เหมาะเหม็งเลยโอ้โหศอกกลับอีกมาแต่ว่าไม่โดนครับหมดยกสุดท้ายไปครับ ไฟแดงประธานชูครับพี่ชูทางด่วนของเราขึ้นไปรับไฟแดง นี่ครับส่วนฝ่ายน้ำเงิน นี่ครับทีมงาน กรรมการธีรศิลป์ครับเดินไปรับใบให้คะแนนครับ แล้วก็มาที่ ใบสุดท้ายหันไปชูมือให้ฝ่ายแดงครับวันนี้ยอดธงสจ.โต้งปราจีนครับชนะคะแนนไปครับนี่ชมหน้าผู้ชนะสจ.เบิ้มสจ.เบิ้มเจ้ายอดธงสจ.โต้งปราจีนครับหล่อเลยครับพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวคู่ต่อไปขุนหารกับก้าวหน้าครับ